สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมื้อนี้แม่น้อยผ้ารวยก็สิมานำเสนอเลขลาวพัฒนาคือเก่าเนาะค่ะ ลาวพัฒนามื้อนี้ ก็สิมีเลขเด่นเลขวิ่งรูด เจาะมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาคือเก่าเนาะค่ะ ซึ่งสิได้ตัวใดเฮาก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะ ว่าทางอาจารย์ เซียนซาอุเพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮามื้อนี้เฮาก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ ก็สิเด่นเนาะค่ะ เด่นแปดห้าหนึ่งเด่นแปดห้าหนึ่งสองตัวบนล่างก็สิมี สี่คู่สี่หางเนาะค่ะ สองตัวบนล่าง บนล่าง สิมีอยู่สี่คู่สี่หาง ก็สิมี สามแปด สี่เก้า ห้าศูนย์ หกหนึ่ง นี่แหละค่ะสิมีอยู่สี่คู่สี่หาง ถ้า เอฟ ซี มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางผิดถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เลขเฮาก็บ่ว่าเลขลาวเลขไทยเลขห้าน้อยมันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ทางช่องเฮาก็เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นผิดถืกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เขามาเบิงถ้ามากก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิงต่อไปเนาะค่ะ เลขสามตัวของเฮาก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางเนาะค่ะเลขสามตัวก็สิมี แปด สี่ศูนย์ เก้า ห้าหนึ่ง ศูนย์ ห้าหนึ่ง แปด ห้าศูนย์ นี่ล่ะค่ะสิมีอยู่สี่คู่สี่หางพี่น้อง เอฟ ซี มักกะจังค่อยเก็บเอาไว้บ่มักกับผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถืกกะบ่ว่ากันเนาะค่ะ ตัวเด่นของเฮาก็สิมีอยู่สองคู่สองหางเนาะค่ะสำหรับเลขสามตัว สองตัวก็สิมีหกหนึ่งตัวเดียวเนาะค่ะ ตัวเด่นที่อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเน้นให้ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักกะจังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักกะผ่านไปทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นผิดถูกกะบ่ว่ากันเนาะค่ะ มื้อนี้แม่น้อยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เอาไว้ มื้ออื่นเฮาก็จังค่อยมาพบมาพ้อกันกับลาวสตาร์กับฮานอยใหม่ มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคหมานกับลาวพัฒนากันสุผู้สุคนเนาะค่ะ แม่น้อยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ